เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีปิดหลักสูตรและมอบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ ห้าทับหกสาม เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีปิดหลักสูตร และมอบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ ห้าทับหกสาม เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ ณ โรงยิมเนเซียม โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เขตพญาไท ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อให้ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคม มีจิตสาธารณะทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สามารถเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชน สังคมและประเทศชาติ สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปถ่ายทอดให้กับชุมชนในท้องถิ่นของตน การฝึกอบรมจิตอาสาครั้งนี้มีผู้สำเร็จการฝึกอบรมจำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ คน ประกอบด้วยข้าราชบริพารในพระองค์ ข้าราชการทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และภาคประชาชนจาก สามสิบสอง หน่วยงาน ซึ่งได้ทำการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เน้นการฝึกปฏิบัติ การศึกษาเป็นคณะ รวมทั้งการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้สำเร็จการฝึกอบรมจะมีภารกิจมากขึ้น คือนอกจากทำงานให้กับหน่วยงานตามตำแหน่งหน้าที่ของตนเองแล้ว ยังต้องเสียสละทำงานในหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ทำหน้าที่จิตอาสา สาม ประเภทได้แก่ พัฒนา ภัยพิบัติ เฉพาะกิจได้อย่างมีประสิทธิผล ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน และเป็นตัวอย่างในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม